ไม่ใช่ไม่คิดไม่ใช่ไม่ขอไม่ใช่ว่าฉันนั้นอยากอยู่คนเดียวเสมอไร ไม่ใช่ไม่หวังไม่ใช่ไม่ฝันไม่ใช่ว่าฉันนั้นเป็นแค่คนที่ไม่มีหัวใจ ไม่ใช่ไม่รักไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่ว่าฉัน แต่ยังคงไม่มีใครสักคนที่เข้าตา แต่ละคนเข้ามาก็ทำให้รู้ว่าจะอยู่คนเดียวยังง่ายกว่า ว้าวว้าวก็ยังคงรอให้ใครคนหนึ่งเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร และถ้าได้พบจะไม่ปล่อยให้ไปไหนไกลฉันมีคำถามที่เก็บไว้ ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา ไม่ใช่ไม่รับไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่ว่าฉันเห็นคนที่มีคู่แล้วไม่รู้สึกอะไรแต่จะมีใครเข้าใจตัวฉันใครสักคนคนนั้นอยู่ที่ไหน ก็ยังคงรอให้ใครสักคนเดินเข้ามาแต่ยังคงไม่มีใครสักคนที่เข้าตา
ของตัวแทนของทุกคณะไม่ว่าจะเป็นลาพรีและลาฮาร์
แต่ละคนเข้ามา
เป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ให้พี่กับน้องรู้จักกันมากขึ้น แต่ครูเจมส์และครู
พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ นักเรียนครับ
หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหน มันเป็นเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
ไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร ถ้าได้พบจะไม่ปล่อยให้ไปไหนไกล ฉันมีคำถามที่เก็บไว้ ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง ม่วงทองของสดสี เป็นที่เรืองรองของอำไพ ม่วงทองเส้นที่รักปานดวงใจ รักษาไว้อย่าให้เป็นราคี ม่วงคือเกียรติเราพอ สีทองคือราคาค่าความดี ม่วงทองสัญลักษณ์ บี ซี ซี เป็นเครื่องชี้ศักดิ์ศรีมีราคา
ทุกคนที่มีส่วนในการเตรียมงานและผู้ปกครองเครือข่ายที่มีส่วนในช่วยในการทำกิจกรรมนี้ด้วย ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ก็ยังคงรอให้ใครสักคนเดินเข้ามาแต่ยังคงไม่มีใครสักคนที่เข้าตา แต่ละคนเข้ามาก็ทำให้รู้ว่าที่อยู่คนเดียวยังง่ายกว่า ว้าวว้าวก็ยังคงรอให้ใครคนนั้นเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหรและถ้าได้พบจะไม่ปล่อยให้ไปไหนไกลฉันมีคำถามที่เก็บไว้ ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา